ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าโรค COVID_19 ที่กำลังระบาดรุนแรงทั่วโลกขณะนี้ เกิดจากเชื้อไวรัสค่ะ ซึ่งเป็นไวรัสโคโรนาที่ก่อให้เกิดการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ ซึ่งโรค COVID_19 มีสัญญาณการแสดงออกของโรคที่กว้างมาก โดยมีทั้งผู้ป่วยที่อาการรุนแรง มีอาการไม่รุนแรงเหมือนกับเป็นไข้หวัดทั่วไป หรืออาจจะไม่มีอาการเลย ที่สำคัญคือเชื้อไวรัสสามารถแพร่กระจายได้ง่ายจากคนสู่คนผ่านฝอยละอองที่เกิดจากการไอ จาม หรือการสัมผัสกับสารคัดหลั่งของผู้ป่วย ที่ติดอยู่ตามพื้นผิวต่างๆ มีงานวิจัยพบว่าไวรัสดังกล่าวที่ปะปนอยู่ในฝอยละออง จากการไอหรือจามของผู้ป่วย มีชีวิตอยู่ได้เป็นระยะเวลา 3 ชั่วโมง แต่ไม่ได้ระบุชัดเจนนะคะว่าเชื้อในละอองฝอยที่เกิดจากการไอจามของผู้ป่วยเหล่านั้น จะมีปริมาณมากพอที่จะก่อให้เกิดการติดเชื้อในคนอื่นได้หรือไม่ แต่ทว่านักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า เชื้อไวรัสแพร่กระจายผ่านการสัมผัสการคัดหลั่งของผู้ป่วยที่ติดอยู่บนพื้นผิวต่างๆ เช่นพลาสติก สแตนเลส กระจก ได้มากกว่า โดยไวรัสสามารถอยู่บนพื้นผิวและจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆ จนไม่พบไวรัสเมื่อเวลาผ่านไปแล้ว 72 ชั่วโมง หรือ 3 วัน แต่ไวรัสจะลดลงอย่างรวดเร็วหากอยู่บนพื้นผิวที่มีลักษณะเป็นเส้นใยหรือมีคุณสมบัติในการดูดซับอย่างเช่น กระดาษแข็ง กล่องพัสดุ กระดาษ ผ้า กระสอบ โดยจะอยู่ได้สูงสุดเพียง 24 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ เรามาดู 8 วิธีลดความเสี่ยงสำหรับการติดเชื้อ COVID_19 กันค่ะ เริ่มตั้งแต่ลิฟต์ บันไดเลื่อน และบันได พื้นผิวสัมผัสที่แข็งและมีความมันวาว เช่นปุ่มกดลิฟต์ ราวบันไดเลื่อนมีความเสี่ยงสูงโดยผลวิจัยพบไวรัสสามารถอยู่รอดบนสแตนเลสนานถึง 3 วัน และแม้ว่าถึงขณะนี้จะมีความพยายามในการทำความสะอาดพื้นผิวเหล่านี้ก็ตาม คุณก็ยังคงต้องพยายามดูแลตนเองอยู่ดี โดยหมั่นล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ เมื่อสัมผัสพื้นผิวเหล่านั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ รวมไปถึงล้างมือให้สะอาดหลังเข้าห้องน้ำสาธารณะด้วย การซื้อของแน่นอนว่าคงหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะต้องสัมผัสพื้นผิวและสิ่งของต่างๆ ทั้งรถเข็นตะกร้า ดังนั้นควรพกเจลแอลกอฮอล์หรือว่ากระดาษชุบแอลกอฮอล์เพื่อเช็ดทำความสะอาดที่จับ และใช้ล้างมือหลังจับตะกร้า รถเข็นหรือสิ่งของต่างๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการนำเชื้อไวรัสกลับบ้าน ผักและผลไม้สด ผักและผลไม้ที่มีความเสี่ยงหากผู้ขายหรือลูกค้าที่ป่วย และมีการสัมผัสมาก่อนหน้านี้ เลือกใช้วิธีล้างผักและผลไม้ด้วยสบู่อ่อนๆ และต้องล้างน้ำให้สะอาด พยายามปอกเปลือกผลไม้ก่อนรับประทาน รวมทั้งพยายามใช้ความร้อนสูงในการปรุงอาหารเพื่อฆ่าเชื้อไวรัสค่ะ อาหารกระป๋อง ด้วยอุณหภูมิที่ใช้ในกระบวนการผลิตอาหารกระป๋องสูงกว่าอุณหภูมิที่ใช้ฆ่าเชื้อไวรัสอย่างมาก อาหารกระป๋องจึงมีความปลอดภัย แต่ทางที่ดีควรล้างมือให้สะอาดหลังจับกระป๋องด้วยค่ะ การจ่ายเงิน ทั้งบัตรเครดิตและเงินสดสามารถนำเชื้อไวรัสมาสู่คุณได้ แต่การจ่ายด้วยบัตรเครดิตอาจจะมีความเสี่ยงที่น้อยกว่า เนื่องจากคุณเป็นผู้พกบัตรเครดิต ทำให้ไม่ถูกสัมผัสโดยคนอื่นมากเท่ากับเงินสด ต่อไปเป็นสมาร์ทโฟนค่ะ หากคุณใช้สมาร์ทโฟนเวลาออกนอกบ้านบ่อยครั้ง ย่อมมีโอกาสที่มือของคุณจะสัมผัสเชื้อจากสถานที่ต่างๆ แล้วมาสัมผัสที่หน้าจอ ดังนั้นหมั่นทำความสะอาด ใช้แอลกอฮอล์เช็ดโทรศัพท์ของคุณอย่างสม่ำเสมอและทันทีเมื่อถึงบ้าน อย่างไรก็ตามนะคะ วิธีที่ดีที่สุดที่จะช่วยหยุดการแพร่กระจายเชื้อไวรัส COVID_19 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็คือการอยู่บ้านค่ะ เป็นระยะห่างทางสังคม หมั่นล้างมือ กินร้อนช้อนตัวเองค่ะ